คือการชุมนุมเนี่ยนะ มันก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนนะ ถามว่าวันนี้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะ จะไม่ชุมนุมได้ยังไงวะกูก็ไม่เข้าใจ จะให้ประชาชนทำยังไง ใช่ไหมไอ้พรบชุมนุมเนี่ย แม่งเป็นอะไรที่ส้นตีนมากเลยนะ คือ ประชาชนเดือดร้อนนะ สมัยก่อนนะครับนะ การชุมนุมก็เป็นเรื่องที่ ปกติมากเลยนะครับในระบอบประชาธิปไตยนะ แต่ประมาณปี58ถ้าเราจำไม่ผิดใช่ไหม มีอะไรพรบส้นตีนนี่ออกมานะกลายเป็นว่าการชุมนุมจะต้อง ขออนุญาต จะต้องมีเงื่อนไขอย่างนั้นอย่างนี้อะไรครับวุ่นวายหมดเลยครับ ก็ลองถามด้วยว่าวันนี้ถ้าเกิดคนเขาไม่เดือดร้อนเขาจะออกมาชุมนุมทำไมวะเนี่ย ใช่ไหม คือแม่งเหี้ยมากเลยนะครับนะ คือรัฐบาลชุดนี้ก็มาจากการได้เป็นรัฐบาลก็มาจากการชุมนุม นายกคนนี้ได้เป็นนายกก็เพราะชุมนุม มีการชุมนุม เรียกร้อง ต่อต้านประท้วงมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดามากนะ บ้านเมืองวุ่นวายเขาก็เลยฉวยโอกาสในการยึดอำนาจ แล้วก็สืบทอดอำนาจขึ้นมานะ แล้วก็แก้กฎหมาย ออกกฎหมายใหม่ห้ามชุมนุม ทั้งนี้การชุมนุมเนี่ยมันเป็นสิทธิ์มากเลยนะแต่พอมีพรบตัวนี้มาเนี่ยกลายเป็นว่านะประชาชนทำผิดเฉยเลยนะ ถ้าเกิดรัฐบาลบริหารประเทศดีใครจะเหนื่อยมาชุมนุมกูก็ไม่เข้าใจ ทำไมต้องคิดว่าการชุมนุมคือการที่จะพยายามโค่นล้มรัฐบาล มีใครบ้างว่าที่แม่งอยากจะ โค่นล้มรัฐบาลถ้ารัฐบาลทำดี ใช่ไหมครับทำไมถึงมองโลกในแง่ร้ายว่าเฮ้ย ประชาชนเขาออกมาเดินขบวนชุมนุมเรียกร้องเนี่ย คุณควรจะต้องแก้ไขปัญหานะ แต่ไม่ใช่นิ่งเฉย แล้วใช้กฎหมายในการจัดการพวกเขา คือผมไม่เคยเจอใครที่หน้าด้านกันนี้มาก่อนนะ มาร์กระวังปากทำไมกูต้องระวังอ่ะ เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ กูพูดอะไรผิดอ่ะ ใช่ไหมครับ วันนี้ระบอบประชาธิปไตยประชาชน ไม่พอใจการบริหารงานของรัฐ ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ปัญหาประชาชนไม่ได้รับการแก้ไขมันก็ต้องใช้การชุมนุมไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมมันก็ต้องใช้การชุมนุมเรียกร้อง นะครับแล้ววันนี้ประชาชนออกมาชุมนุมเนี่ย และถูกรัฐบาลกระทำ เป็นการสลายการชุมนุม หรือว่า ยัดข้อหา เป็นเรื่องที่ตลกมากเลย ผมว่าไม่รู้จะมีประเทศไหนที่เป็นแบบนี้นะ คือ อย่างการสลายการชุมนุมเนี่ยก็บอกว่าทำตามมาตรฐานสากล ว่ามีการเตือนแล้ว แต่กลับไม่มองว่าวันนี้ คุณแม่งทำไม่ดีจนประชาชนออกมาขับไล่เนี่ย มันก็คือประชาชนเตือนคุณแล้วไม่ใช่เหรอ พอคุณนั้นเนี่ยเขาถึงยกระดับการชุมนุม นะครับพอก็เรียกร้องธรรมดาพวกคุณก็ไม่สนใจเขา เขาจึงใช้การยกระดับการชุมนุม แล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนแต่คุณกลับอ้างว่าการที่ประชาชนมาชุมเนี่ย คุณเตือนแล้วนะ ให้สลายไม่สลายก็ ใช้การสลายการชุมนุมเข้าจัดการเลย รู้สึกเจ็บปวดมากที่เห็นรถฉีดน้ำ กระบองโล่ พวกนี้นะ มันเงินมาจากเงินภาษีแต่เอามาใช้จัดการกับประชาชน นะครับ ตัวเองมาจากการชุมนุมแท้ๆ แล้วก็มาแก้ กฎหมาย มาออกกฎหมายสืบทอดอำนาจ แล้วก็มีมาตรการในการรักษาอำนาจ นะครับ เป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาก ประชาชนทำมาหากินถ้ามันมีความสุขดีก็คงไม่มีใครอยากกันเดือดร้อนมาชุมนุม นักศึกษาก็ได้เรียนหนังสือวันนี้ก็ต้องกลายมาโดนคดีความ ถูกกลั่นแกล้ง สารพัดยัดข้อหาก้อนผมยอมผมใช่ไหมครับสูญสิ้นอิสรภาพ นะ มีการออกหมายจับด้วยไม่ต้องออกหมายเรียก สารพัดสารเพที่จะทำแทนที่เฮ้ยวันนี้ แค่คุณยอม นะครับฟังเสียงประชาชนแล้วก็แก้ไขในสิ่งที่ประชาชน ไม่พอใจมันก็จบ ทำไมจะต้องให้การชุมนุมยืดเยื้อทุกวันนี้นะ และการชุมนุมทุกวันนี้นะก็ ประชาชนก็ชุมนุมออกไปคุณก็เฉย เขาออกไปก็ไม่รู้กี่รอบแล้วนะ แสดงพลังไม่รู้กี่รอบแต่คุณก็เฉยคุณก็ไม่คิดจะแก้ไขอะไรนะ ท้ายสุดนะครับ พอประชาชนยกระดับงานชุมนุม ก็ซวยอีก ก็ถูกเป็นเหตุในการใช้กำลังก็จัดการปราบปราม แต่ถ้าเขาชุมนุมกันปกติธรรมดา คุณก็ไม่สนใจ ถึงไม่เคยเจอที่มันหน้าด้านกันในเมื่อก่อนนะ เนาะ ผมก็ไม่รู้ยังไงดีต่อว่าในมาตรการต่อไปเด็กๆจะต้องทำอะไรต่อ นะ เพราะว่าทำมาแทบทุกอย่างนะครับ นะ ผู้คนก็ออกมาก็เยอะขนาดนี้แล้ว พวกเราจะทำยังไงดีกับรัฐบาลชุดนี้ จะทำยังไงดี ยกระดับก็แล้วอะไรก็แล้ว บิด สีลมราชประสงค์ก็ไปหมดละนะครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็ไปมาแล้ว แล้วก็ อยู่แบบนี้ จะมีอะไรที่มันมึนขนาดนี้มันเราจะทำไงดีเนี่ย เด็กๆจะมีมาตรการอะไรต่อไปไม่รู้ผมไม่รู้นะเพราะว่า4 วันที่ผ่านมาเนี่ย5 วัน ผมอยู่ในงานผมไม่ได้มีเวลาเพราะว่าผมเป็นประธานจัดงานการแข่งขันจัดกิจกรรม ดังนั้น ไม่ได้มีเวลาติดตามข่าวสารบ้านเมืองกลับถึงบ้านก็สลบสลายแล้วแทบจะไม่มีเวลาแล้วนะ อยู่ระหว่างอยู่ในงานก็เสียงดังก็ นะ เป็นประธานจัดงานเป็นกรรมการจัดการแข่งขัน ต้องดูแล take care แขกมี คนมาพบมาหาต้องออกบูธด้วยนะครับตอนไหนต้องดูแลธุรกิจตัวเอง นะก็เลยแต่ว่า ได้ยินข่าวแว่วๆนะว่าเรื่องของการที่มีการไปชุมนุมเมื่อวันอาทิตย์แล้วก็โดนฉีดน้ำใส่ ท้ายสุดตำรวจก็ขอโทษอะไรต่างๆผมว่าเฮ้ย ง่ายดีว่ะ นะ นั้นนึกว่าเกิดเป็นประชาชนไทยตอนนี้นะแม่งโคตรลำบากนะ ทำมาหากินก็ยาก นะ แต่เจ้าหน้าที่รัฐ ก็ไม่ได้จะใส่ใจดูแล ก็ยังใช้อำนาจบาดใหญ่ ข่มขู่รีดไถ จะทำยังไงดีเนาะ นะครับ ม็อบสมัยก่อนก็เห็นไหมว่าชุมนุมเรียกร้องกันเป็นเดือนๆปีๆก็ความหน้าด้านของรัฐบาลแต่ละรัฐบาลนะ หมดเงินหมดทองอะไรก็หน้าด้านกูไม่ออกสักอย่างจะทำอะไรกูได้ก็เหมือนกันเลยพอยุคนี้ก็เหมือนกันนะ ประชาชนทำไมก็ออกมาชุมนุมแต่อาจจะแบบไม่ได้มีทุนรอนมากมายสมัยก่อนก็ ออกมาชุมนุมแต่คนมากมายขนาดนี้แต่รัฐบาลกับ ไม่ได้สนใจอะไร บรรดาสวสสก็พึ่งพาอะไรไม่ได้ ก็อยู่ข้างรัฐบาลกันจะเป็นส่วนใหญ่ ทั้งที่คนพวกนี้น่าจะเป็นตัวแทนประชาชน พวกเราว่าไงนะครับ ผมถามนะครับ อาจจะทำยังไงกันดี กับนาทีนี้ประเทศนี้ ใครลองบอกผมหน่อยครับ ผมไม่จนปัญญานะวันนี้นึกมาออกเนี่ยวันนี้ผมนอนทั้งวันเลยครับ นอนอยู่แล้วก็ ตอนบ่ายๆก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็พาลูกน้องไปทานอาหาร นะครับ เจ็บใจตรงที่ว่าประชาชนถูกสลายการชุมนุมนะครับ ออกไปชุมนุมก็เหนื่อยยากพอแล้วต้องมานั่งเสี่ยง แกนนำก็โดนคดีความด้วยเนาะ ผมนึกไม่ออกว่าจะทำไงดี แกม็อบเองก็เริ่มอ่อนแรงนะผมดูนะมันก็น่าจะอ่อนแรงลงทุกวันทุกวัน ต้องยกระดับการชุมนุมหรือเปล่า วันนี้ผมไม่รู้ข่าวนะไม่ได้ดูข่าวไม่ได้ฟังข่าวอะไรเท่าไหร่ ในบ้านเมืองเราเป็นยังไงต่อตอนนี้รัฐ สหรัฐก็จะเปลี่ยนนะได้ประธานาธิบดีคนใหม่แล้ว แต่บ้านเราเนี่ยจะยังไงกันต่อวะเนี่ย รัฐธรรมนูญก็ยังไม่ได้แก้ กติกาก็ยังแย่อยู่เหมือนเดิมประชาชนก็ ยัง ต้องต่อสู้ ยกระดับ ก็คง ไม่มีใครชอบ ครับ ไม่ยกระดับก็ไม่สนใจ ไปชุมนุมมึงอยากชุมนุมก็ชุมนุมไป นะครับ แถมมีการเกณฑ์ม็อบมาชนอีกอะไรเงี้ย ผมไม่รู้ผมได้เหนื่อย <laughs> คิดอะไรไม่ออกแล้ววันนี้ สงสารประเทศชาติ ที่ล้าหลังลงไปทุกวันทุกวัน งบประมาณแผ่นดินมหาศาลต้องมาจ่ายกับข้าราชการพวกนี้ แล้วก็ เจ้าหน้าที่รัฐทำผิดพลาดก็ไม่รู้จะทำยังไงประชาชนก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ก็ต้องทนอย่างเดียวจะมีใครที่จะมาแก้ไขเรื่องเหล่านี้ได้ครับ เอาทหารเสื้อเหลืองนะครับ เนาะวันนี้ก็ระบายฟังเฉยๆนะครับ ผมไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรเหมือนกันนะ แค่มองเห็นเนี่ยปัญหาแค่เรื่องนี้เนี่ยวันนี้ประเทศเรามันแก้มาอะไรก็ไม่ได้ติดไปทุกหมดเลยนะครับ นี่มานั่งนึกถึงนะครับวันนี้ ผมเห็นมีการทุบสะพานแถวถนนแถวบ้านผม ซ่อมสะพาน ก็เงินงบประมาณนะแผ่นดินนะ ขุดซ่อมขุดซ่อม แล้วถ้าเกิดซ่อมแล้วพังอีกจะทำยังไงวะ ทำไมจะลงโทษพวกคนพวกนี้ได้ที่ บริหารงานผิดพลาดจะย้ายคนพวกนี้ไปไว้ที่ไหน ผู้บริหารเขต นี้ นะครับ วันนี้ประเทศเรานะมี ผู้ว่าแล้วก็มีอบจ.เขาแบ่งงานกันยังไง มันซ้ำซ้อนนะครับ ตอนนี้กำลังจะเลือกตั้งอบจ.นะครับ มีทั้งผู้ว่า มีทั้งนายกอบจ.การบริหารงานมันจะมีประสิทธิภาพไหม มันจะซ้ำซ้อนไหม ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะสมัยก่อนจังหวัดก็ผู้ใหญ่สุดก็เป็นผู้ว่า ตอนนี้ ผู้ว่ามาจากการแต่งตั้งเป็นข้าราชการประจำ แล้วก็มีการเลือกตั้ง นะนายก บริหารองค์กรบริหารส่วนจังหวัดใช่ไหมครับ ก็เลยเขาจะแบ่งหน้าที่กันทำไมและใครจะใหญ่และใครจะฟังใคร หรือให้สองคนนี้ ทำงานขัดขากันเอง ใครคุมใคร จะแบ่งหน้าที่กันยังไงปวดกระบาลยังไง ฮะ เรามี ทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันสทสกสข อบต ใช่ไหม อบจ. โอ้ เยอะไปหมดปวดกระบาลจริงว่ะนะครับ แล้วมันมีการวัดผล การทำงานยังไงแล้ว พวกนายกอบจ.นายกอบจ.นี่ขึ้นตรงกับใคร พวกสท.ขึ้นตรงกับใคร อบต.ขึ้นตรงกับใคร ใครจะเป็นคนดูแลคนพวกนี้ถ้าทำผิดใครจะเป็นคน ตัดสินใครจะเป็นคนจัดการใครจะเป็นคนสั่งการใครเป็นผู้ควบคุมใครจะเป็นคนประเมินผล มองไม่เห็นเลยนะ ถ้าเกิดว่าเรา ปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็อยู่ขนาดนี้ประเทศเราคุณลองดูครับไหมคุณลองดูได้ว่าวันนี้ เรากระจายอำนาจลงมาแต่ว่าเราไม่เคยมีการวัดผลติดตามผล หรือมีองค์กรไหนที่สามารถ นะครับตรวจสอบ ถ่วงดุล นะครับ ประชาชนเองก็อ่อนแอ นะครับ ไม่มีอะไรในมือเลยนะครับ องค์กรอิสระ ก็เราก็เห็นอยู่นะวันนี้มันแทบจะทำอะไรไม่ได้ ใครมีอำนาจก็มือยาวสาวได้สาวเอากอบโกยโกงกินกันไปเรื่อยๆ นะผมถึงอยากเห็นนะครับ ประชาชนสามารถ เปลี่ยนแปลงประเทศแก้ไขประเทศใหม่ นะแล้วก็ เอาอำนาจกลับมาสู่มือประชาชน อยากเห็นประชาชนเป็นคนกำหนดทิศทางประเทศ นะตัวแทนประชาชนไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองสส ก็ต้องทำตาม สิ่งที่ประชาชนต้องการ แต่ไม่ใช่ว่าวันนี้ให้ประชาชนไม่ที่ลงคะแนนและที่เหลือก็ปูยี่ปูยำประเทศกันแบบนี้ไปเรื่อย วันนี้เราไม่เคยมีการจับ คนที่กระทำความผิดมาลงโทษเลย ผมอยากเห็นการตรวจสอบการทุจริตอย่างเข้มข้น จะทำยังไงดีปปช.ปปง.สตง.ตำรวจ นะครับ ใช่ไหม จะทำหน้าที่อย่างนี้ได้ยังไง ประชาชนร้องเรียนไปก็บางทีก็เงียบ ผมเจอกับตัวเองเนี่ยเรื่องที่ร้องเรียนมันเงียบทุกเรื่องไม่มีคำตอบ ร้องเรียนไปก็เงียบหายไม่มีคำตอบ แล้วก็อยู่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเด็กๆจะมาเรียกร้องเด็กๆก็เริ่มโดนคดีความมัน ประเทศเราจะเป็นไงต่อสมมติว่ารัฐบาลชุดนี้ไล่พวกนี้ไปนะครับ ชุดใหม่เข้ามาก็เหมือนเดิมอีกเพราะเราไม่มีกลไกอะไรที่จะให้ประชาชน เป็นใหญ่มีอำนาจ นะครับที่จะคอยตรวจสอบมนุษย์พวกนี้นะ แล้วก็เปลี่ยน นกกระสาตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆนะ ชุดนี้ไป ชุดใหม่มาก็เหมือนเดิมเพราะว่าองค์กร ภาคประชาชนนี่มันอ่อนแอมาก องค์กรอิสระก็อ่อนแอมาก นั้นเมื่อประชาชนอ่อนแอเนี่ยกลไกรัฐก็เป็นใหญ่ใครถืออำนาจรัฐก็ได้เปรียบตลอดเวลา อย่างทุกวันนี้เห็นไหมครับว่า กลไกรัฐแข็งแรงมากเข้มแข็งมากประชาชนทำอะไรไม่ได้เลย ประชาชนทำอะไรไม่ได้จริงๆนะวันนี้ ได้แต่ความสะใจแต่ว่าไม่มีผลอะไรในทางปฏิบัติ ออกมาชุมนุมกันก็มีแต่คดีความมีแต่ความเดือดร้อน นะภาครัฐก็ไม่ได้มีกระทบกระเทือนไม่ได้คิดจะปรับปรุงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงยุ่งอะไรกับกูกูจะพูดอะไรก็เรื่องกูมึงจะมาพอเหอะมึงไม่อยากฟังก็ไปเนี่ยมึงจะมานั่งฟังหาพ่อหาแม่เหรอ เนอะ มึงเป็นเหี้ยอะไร นี่มัน YouTube ของกูไอ้แม่เย็ด มึงเดือดร้อนอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่เป็นอะไรวะ กูเห็นตั้งนานแล้วมึงพอเด้ออะไรนะ เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ โหนพ่อโหนแม่ไงสัตว์กูคือคนไทย กูจะโหนใครอ่ะกูจะโหนใครอ่ะวันนี้กูโหนเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้เย็ดแม่ เสือกจริงๆ นะครับ โหนคุยอะไรเด็กกูจะไปโหนเขาทำไมอ่ะ กูจะโหนยังไงนะมึงบอกกูโหนเด็กไง กูโหนตรงไหนอ่ะ กูโหนยังไง ฮะ กูโหนยังไงบอกเลยกูโหนเด็กกูโหนไงกูไปยุ่งอะไรกับเด็กไหม กูแค่เชียร์เด็กไอ้สัตว์กูขึ้นไปเวทีเขาไหม อย่าเป็นสสพ่อไงสัตว์ ไอ้เหี้ย หาเรื่องด่าแม่งนั่นกูกำลังยิ่งวันนี้เหนื่อยๆเพลียๆตุยๆด้วยนะ กูจะเป็นอะไรก็เรื่องกูเสือกนี่มัน YouTube ของกู เข้ามาให้กูด่าพ่อด่าแม่เล่นไอ้สัตว์เย็ดแม่ ไอ้สัตว์ นะ ไอ้ YouTube มันบล็อกไม่ได้มันต้องออกไปก่อนแล้วค่อยไปบล็อกมันได้นะ บล็อกมันตอนนี้บล็อกไม่ได้ต้องรอไลฟ์จบแล้วค่อยบล็อก มนุษย์ส้นตีนวันนี้นะไอ้เหี้ยวันนี้ประเทศไม่ไงชิบหายมึงก็ยังมานะกูไม่เข้าใจนะ กูจะพูดอะไรก็เรื่องกูนะ นี่เนี่ย มัน YouTube ของกู มึงก็มาพอเถอะมาร์คพอเถอะเอาไอ้เหี้ยมึงเป็นพ่อมึงทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย จังไรอย่างเงี้ยมนุษย์ตรงนี้นะ วันนี้นะผมเห็นทหารมาคุยผมเนี่ยว่า เจ้านายสั่งนะ ว่าจะต้องคอย follow คอยแชร์ นะ สมมติว่าหน่วยงานนี้นะมี กำลังพลอยู่นะครับ10,000 คนสมมุติครับ สมมติว่าหัวหน้าใหญ่เนี่ยคุม ลูกน้อง4หน่วย นะครับ เนี่ย ไอ้4หน่วยนี่ก็มีกองกำลังอยู่ภายใต้ตัวเองเนี่ยอาจจะว่าแยกกันไปเป็น10หน่วย หน่วยละ100 คน 1,000 คนแล้วก็แล้วนะครับ พวกนี้นะครับ จะต้องคอยตามดูว่านายแชร์อะไรมา นายไลค์นายโพสอะไรก็ต้องคอยโพสตาม นะแล้วก็ต้องคอยส่งยอดกันทุกวันวันละ4 รอบ มันโคตรเหี้ยเลยอ่ะ นะครับ วันนี้คุยกับทหารมาหนึ่งรายของพี่แม่งเบื่อมากเลยวันนี้ วันๆแม่งไม่ต้องทำหาแล้วครับ ต้องตั้งนาฬิกาไว้เลยนะครับ ว่า เพื่อจะเข้าไปดูใน Facebook ในมือถือ ว่าวันนี้นายแชร์อะไรมา แล้วถ้าเกิด พอนายแชร์อะไรมาปุ๊บ ก็ต้องรีบแชร์ต่อ เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาเอาไปแชร์ต่อ แล้วก็เช็คยอดไลค์ยอดแชร์ ถ้ายอดขาดซวยอีก แม่งประเทศนี้แม่งเหี้ยขนาดนี้เลยวะเนี่ย แล้วยังมีไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยเข้ามาก่อกวนในนี่นะครับคือพวกมึงใช่ไหม ที่ต้องคอยแบบ มี target เป้าหมายให้ นะครับว่า ให้จับตามองเว็บไหน เห็นไหม ผมเจอตำรวจกันก่อนก็นั่งพี่คือ นายให้มาหาข่าว บอกพี่ตรงๆ แล้วทำไง ก็ แลกข่าวกัน นะ จะบอกให้นะ นายไอ้พวกนายหน้าโง่นะ วันนี้ลูกน้องคุณใช้วิธีการแลกข่าวกัน หาจับตาข่าวเดี๋ยวแล้วก็แลกกัน นายเช็คมาเฮ้ยว่างี้ไงไอ้นี่บอกงี้เช็คไอ้นั่น อ่ะตอบตรงกันใช้ได้ แต่ความจริงนะครับ ไอ้พวกนี้แม่งเหนื่อย ใช้แลกข่าวกันเลย ตอนนี้นะกำลังก็มีเท่าไหร่อ๋อประมาณ500 คนครับเช็คเอ้ย500 คนครับ โอ้ตรงกันใช้ได้ บางทีนายควายๆแบบนี้ก็เยอะนะเพราะว่า หน่วยข่าวกองนะตอนนี้นะ คือ ไอ้พวกที่ทำงานพวกนี้มันจะมีไลน์ถึงกันนะครับ แล้วก็แลกข่าวกัน นะครับ <laughs> นั้นนายก็รับฟังไง อ่ะข่าวตรงใช้ได้ สมมุตินะเอา หน่วยสายสืบ นะกับสันติบาลแล้วก็ท้องที่ นะ ให้ออกไป แฝงตัวอยู่ในม็อบ ใช่ไหม พวกนี้ก็โทรหากันเฮ้ย ว่าไงวะโอเค เวลานายโทรมาก็รายงานตรงกันจบ จะได้ไม่ได้เหนื่อยเพราะอะไรถ้ารายงานไม่ตรงกันแม่งเหนื่อย เฮ้ยข่าวแม่งไม่ตรงเว้ยต้องไปหาข่าวใหม่ ตอนนี้พวกนี้ก็เลยใช้วิธีแลกข่าวกัน นะครับ <laughs> โคตรตลกเลยวันนี้นะครับ สงครามข่าวแล้วก็เป็นเจนว่าหน่วยงานข่าวกรองของฝ่ายรัฐบาลนี่ไร้ประสิทธิภาพนะ เพราะว่ามันเยอะมากอย่างผมเนี่ยวันนี้ ถามไปแล้วเพจผมอ่ะโอ้ยของพี่ก็โดนนะเป็น target นะครับ ที่จะต้องมีคนคอยจับตามองอยู่แล้วแล้วก็คอยรายงาน วันนี้มาร์คพูดเรื่องอะไร ประเด็นอะไรบ้าง นะครับแล้วก็ต้องคอยมีหน่วยงาน ที่เข้ามาก่อกวนมีกำลังคนกี่คน คอยก่อกวนคอย อะไรเงี้ย คอยสแปมคอย report นะครับ เรื่องจริง ผมเจอตำรวจเฮ้ยพี่ ตอนนี้ผมยังถูก จับตาอยู่เขาบอกไงว่าจะเหลือเหรอ <laughs> อะไรเงี้ยแล้วก็หัวเราะ จะเหลือแล้วเนี่ยแปลว่าอะไรกัน ดังนั้นผมก็แสดงว่าผมยังเป็นคนสำคัญอยู่นะ ใช่ไหม เพียงแต่หลังๆก็บอกโอเคละ บทบาทพี่อาจจะน้อยลงเบาลงนะก็อาจจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนสมัยก่อน ก็มีการโยกกำลังคนนะที่คอยเฝ้าผม นะครับ ไปทำงานหน้าที่อื่นตอนนี้เด็กๆทุกคนนะมีคนตามประกบตลอด นะสมัยก่อนพวกผมเนี่ยโดนนะ ยิ่งช่วงทำงานการเมืองเนี่ย ไปไหนจังหวัดไหนจะมีสันติบาลตามมี ฝ่ายมั่นคงตามใช่ไหม ผมจะโพสอะไรก็จะมีคนคอย เช็คตลอดเดี๋ยวนี้เบาลงหน่อยสมัยก่อนเยอะกว่านี้นะใช่ไหมสมัยก่อนจะเห็นว่าไอ้พวกอวตารเยอะมากเลยในเพจผมนะ คืนนึงเข้ามาเป็นร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมอาจจะบทบาทน้อยลงไม่ค่อยได้ ลุยเหมือนสมัยก่อนนะมีเด็กรุ่นใหม่ๆมาลุยพวกนั้นก็ถูกเป็นเป้าหมายแทนผม แต่ผมก็ยังมีนะไม่ใช่ไม่มีก็ยังมีส่งมาบ้างแต่ว่าอาจจะลดลงนะ เดิมมี100 คนก็จะเหลือสัก10 คนเลยครับ นะก็เล่าให้ฟังนะ มาร์คทำตัวดีกูทำตัวดีอยู่แล้ว มีแต่มึงทำตัวเหี้ย ครับ กูรู้ว่ามึงก็ทำหน้าที่ของมึงกูก็ทำหน้าที่กูแต่ว่าบางทีมันไม่คิดจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมาวะ นะ วันนี้มึงทำงานรับให้นายมึงก็นายมึงอมหัวคิวมึงยัง นะ มึงไม่เจ็บใจบ้างเหรอวะว่านายแม่งอมหัวคิว นะปฏิบัติการ IO เนี่ยนายอมหัวคิวมึงนะ แล้วก็เบิกงบ